นู่นบุกคังคก มีหลายต้นอยู่ แต่คนทำกินเป็นก็สามารถจะทำเป็นอาหารได้ คลิปนี้จะพามาดู ห้างที่เขาทำเขาทำกันยังไงนะฮะ ตอนนี้เป็นห้างเก่า ไม่มีคนนั่ง น่าจะปีสองปีแล้ว ไม่มีใครนั่งอะไรละ คงนั่งซุ่ม ดูสัตว์ประเภท เล็ก น่าจะเป็นสัตว์ใหญ่ฮะ แล้วแต่อะไรจะเข้ากระจ้อนนกหนูหมูอะไรพวกนี้ น่าจะนั่ง แล้วก็ทำบอมน้ำไว้ บอมน้ำก็จะอยู่ตรงนู้น แต่ไม่มีน้ำครับ แรง เดี๋ยวดู การทำห้างของเขาก็ทำยังไงกัน เดี๋ยวไปดูใกล้ๆโอ้ย ห้างนี้ก็ นั่งไม่ได้แล้วนะครับใครนั่งมานี่ต้องผูกใหม่หมดเลย ลูกห้างลูกอะไรเงี้ย เปื่อยผุ พานเก่าเขาบอกว่าเนี่ย ทำไว้นานมากถ้าใครไปใช้ก็ต้องปรับปรุงใหม่หมดเลยเนี่ยถ้าขึ้นนั่งขึ้นไปเนี่ยหักลงมา รับรองเจ็บอันนี้ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะห้างประเภทนี้ไม่สูงเท่าไหร่ นี่ฮะ ลูกห้างก็เกือบยี่สิบลูกครับ เถาวัลย์ก็หาในพื้นที่ ชัดไหม เดี๋ยวไปดูให้ชัดมุมที่ชัด ครับสภาพ นี่ก็ ห้างเล็กๆนะครับไม่ได้ห้างใหญ่ ดูลักษณะทำ ต้นไม้ เสาเป็นคานถ้าเสามันอ่อนก็ดามอีกหนึ่งต้น นะครับ ส่วนด้านบนก็ เรียง เรียงสิบยี่สิบอันห้าอัน หกอันนะครับบางคนก็ใช้กระสอบ ใช้ได้หมด แต่ใครขึ้นห้างนี้ก็ต้องทำใหม่หมดไม่งั้นก็ คงตกเขาเรียกว่าตกห้าง ห้างพัง ของพราน ไม่รู้เขามายิงอะไรนะครับเขามาทำบอมไว้ แต่นานแล้วครับอันเนี้ย ถือว่าเป็นห้างร้างไปแล้ว อืม นี่ถ้าเจ้าหน้าที่มาเจอก็นั่งอยู่นี่ก็เสร็จเจ้าหน้าที่เลย เขาก็คงสันนิษฐานว่า มาลักลอบ ยิงสัตว์ นะครับ สัตว์สงวนหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแต่หลักฐาน ก็คลิปนี้ก็พามาชมนะครับเดินมาก็เจอก็ถ่ายไว้ แต่เป็นห้างเก่านานแล้วปีสองปีแล้วไปแตะก็คงพังแล้ว อืมก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ